ค่ะ กินอาหารเย็นค่ะ นี่ค่ะ อาหารเย็นเฟย่า มีนักเก็ต มีเฟรนช์ฟราย มีเบอร์เกอร์ Kan du äta? Visa, visa äta. อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
มี Varm เหรอลูก
Kan du ta en bild på maten?
โย Kan du äta? Visa äta. อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก ชีสเบอร์เกอร์ แม่ทำเองจ้ะ
ชีสเบอร์เกอร์
อือฮึ ชีสเบอร์เกอร์ Och.
นักเก็ต
Och.
เฟรนช์ฟราย
Och.
Krokodiler. Ketchup.
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก Kan jag få min telefon?
โย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่นะคะ
เหลือในไทยมา